สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับออกไป 3:45 นนะครับของทุกวันทุกวันนะ ทุกวันทุกวันเลยนะครับมานี่นะครับ ขอขอบคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ วัดนี้อาจารย์เคยไปมาแล้วนะที่ประเทศลาวนะ สวยงามมากฝั่งริมทางขวามือเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำนะแม่น้ำโขง เป็นท่า เป็นบันไดลงไปแม่น้ำโขงประมาณ ถ้าเวลาน้ำมันเต็มฝั่งเนาะคงน่ากลัวเนาะคงลึกน่าดูไหลแรงนะอันนี้ตอนที่ไปนั้นน้ำมันลดลงมาไป นู่นขั้นบันไดขั้นสุดท้ายนั่นนะน้ำมันแต่มันก็ไหลตามปกตินะ อันนี้หน้าแล้งไปหน้าแล้งประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอามาชมเลขกัน9กับ0นะ2 3 4 5 6 9 0นะ2 3 4 5 6 9 0นะครับ ชนชอบค่อยนำไปใช้นะครับ 0 2 2 0 0 3 3 0 0 4 4 0 0 5 5 0 0 6 6 0 9 2 2 9 9 3 3 9 9 4 4 9 9 5 5 9 9 0 0 9นะครับจดเอา1เอา2 3 4 5 6 9 0ก็พอครับแล้วไปจับคู่กันเอานะครับชอบชุดไหนก็ติ๊กติ๊กติ๊กไว้ ทำเป็น3ระดับนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็น3ระดับ หมายถึงเลขที่ชอบนะถ้าไม่ชอบก็เอาเลขอื่นมาเติมใส่ก็ได้อาจารย์จับคู่ไม่เคยเข้าเลยเอาเลขฝั่งตรงข้ามดีกว่าฝั่งตรงข้ามก็คือไม่มี2 3 4 5 6เนี่ยไม่มีเหลืออะไรล่ะ7 8 4 5 9 0 1 2มันก็จะเหลือเลขอะไรอ่ะที่อาจารย์ยังไม่ลง จับคู่ไม่ค่อยมา จับคู่ไม่ค่อยมาอาจารย์จับคู่2 3 4 5 6ใช่ไหม มันก็เอาเลขที่เหลือที่อาจารย์ไม่ได้จับก็คือ1 0 9 8 7 7ไม่แค่นี้แหละ ก็จะเหลือ1กับ7กับ8นะ1กับ7กับ8มันจะมาคู่กันส่วนมากถ้าเกิดจับแล้วมันไม่มาก็เอา97 98 91 07 08 01อะไรเงี้ยรู้จักไปประยุกต์เอานะครับรู้จักอาจารย์จับคู่ไม่ค่อยมาเท่าไหร่เอาเลขที่ อาจารย์ไม่ได้จับดีกว่าก็คือเลขที่เหลือมี1มี7มี8นะครับ วิธีทำนะวิธีพลิกแพลงอะไรเงี้ยประมาณนี้ ส่วนมากมันไม่ค่อยมาจับทีไรมันไม่ค่อยมาสักทีครับ ตามนี้ก็แล้วกันนะครับประยุกต์ใช้เอานะครับขอบพระคุณมากๆครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ